สวัสดีครับมิตรรักแฟนวัวที่เคารพรักทุกท่านครับเช้าวันเสาร์ 2 พฤศจิกายน 2567 ครับตลาดนัดโคกระบือวังประจบครับผมวันนี้มีวัวมาขายกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวคอกแรกนี้เป็นคอกของในป้องน้องชายในโป้นะครับวันนี้มี3ตัว
ครับมี3ตัว
อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีกว่าครับ
ครับผมร้องไว้ที่
ตัวละ17,000ครับลองยกไว้ตัว3ตัว
17,000 คูณ 3นะราคาร้องอยู่ต่อรองได้
ครับ
เนาะ
ครับ
มีคนมาต่อยัง
มีลุงหล่องมาให้เป็นกิโลครับโลละ50ครับ ผมจะเอา 55
กิโลกรัมละ 5กิโลกรัมละ50 บาทมีคนเขาซื้อแต่ในป้องจะขาย
ครับ โลละ55ครับ
55ขายแน่นะ
ครับ ขายแน่ครับ
ขายแน่แม่จ๋า55 บาทจ้ะ ใครสนใจก็มาเลือกมาดู นี่กาประมาณกิโลในป้อง
ก็ได้ 300ครับ
โอ้มัน สู้กัน <laughs> ประมาณนี้ครับสนใจติดต่อในป้องนะครับช่างได้ขายเป็นตัวได้นะถ้าเป็นตัวจะ17,000ต่อรองได้เบอร์โทร
ครับช่างได้ 0832812188ครับ
ครับอย่าลืมโทรหาในป้องเขานะครับสนใจ 3ตัวนี้นะครับผมมาข้อของลุงท่าน
ครับ
ครับ
วันนี้มากี่ตัวนะพี่
วันนี้มา12ขายไป3
ไป3แล้วขึ้นรถไปแล้วนะ
เหลือ 9คือลดไปแล้วครับ
ขึ้นรถไปแล้วเรียบร้อยนะ
ครับมันเป็นงัว ลูกคุณครับ อันนี้เลยตัวนึง เหลือ สุด
มามีชุดไหนบ้างชุดไหน
6 ตัวก็2ตัว
อ้าวสอง
ไอตัวนี้ไม่กล้าลองขายแล้วครับโกเพราะว่ามันขามันไม่ดี
อ๋อมีตัวนึงขาไม่ดี
ครับขาไม่ดีมันดูราคาถูกได้ขาไม่ดี
ให้มันหายก่อน
ให้มันหายก่อนนี่มันก็
มามีราคาไหน
12,000เปิดไว้6ตัว
แบบแดงๆเนี่ยนะ
ครับแดงๆนี่แหละครับ
12,000
12,000แดงๆแจ่มๆเลย
ครับผมอายุวัวประมาณกี่เดือนพี่
8-9 เดือนนี่แหละครับชุดนี้ครับ
นี่นะ นี่
6ตัวตัวนี้ด้วยครับ
ตัวไหนบ้างอะ
1 2 3 4 5นี่ รุ่นตัว
เอาตัวนี้ตัวที่หนึ่ง
ไอตัวเหลือง ครับ1
หนึ่ง
2 3 4 5 6
สองสามสี่ห้าอ๋อ
ครับ
ชุดนู้นสีละนะนู้นสีละ
ครับ4 5 6ตรงนี้
อันนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
เป็นห้า
ครับ
พวกตัวนี้
ครับ
โตหน่อย12,000
12,000
ครับผมและคู่เล็ก
คู่นี้ 18,500 2ตัว
2ตัว
ครับ
18,500
ครับครับ
ตัวละไม่ถึงหมื่น
ตัวเราเป็นถึงหมื่นนี่2ตัวนี่แหละครับ
นี่ตัวนี้นะ
ครับตัวนี้ตัวนี้
คุณด้วยแล้วก็ตัวแดงนี้
กับตัวนั้น ครับ
แม่ละจับคู่เลยเนี่ย18,500
ครับ 18,500
มาเลยมาเลย18,500คู่นี้ ต่อรองกันได้
ครับนั้น 6ตัวเปิดไว้ตัวนั้นยังไม่ลองขายแล้วครับโก
นะ อ๋อตัวนู้นขาไม่ดี
ครับขามันเดินไปไป
ยังให้ไปไม่ได้เอาไปรักษาไม่ต้องเอาไปนะพี่น้องนะ
ครับ
นี่เอาเราต้องทำให้หายก่อน
ขายลูกเลี้ยงมันจะทำใจกันไม่ดี
ครับผม
ใจกันไม่ดี
นี่ครับมี2ชุด2ราคา
ครับงัวมา
เนาะ
หลายตัวแต่ขายออกไปมั่งแล้วครับ
ครับผมอยู่ถึงวันไหน
ขายดีด้วย รู้ถึงวันอาทิตย์ตอนเย็น เพราะว่าบางคนเขามาดูบอกจะอยู่ทุกวันหรือเปล่าเนี่ยผม
นี่นะ
ว่า
เดี๋ยวถึงอาทิตย์ตอนเย็นนะ
จะต้องไปหางัวมาใหม่ครับ
ครับทีมงานของลุงทันนะครับ
จะมาแล้วลุงอะเห็นมาถามตะวัน
จะมาแล้วนะ โอเคเน้นให้มาดูตัวจริงที่ตลาดนี่เลย
นี่ให้มาดูตัวจริงที่ตลาดครับ
ครับผมมาดูกันมาพูดคุยกันโอเคครับผม
มาดู ครับ
พบกับในกิ๊ก บ้านอะไรนะ
หวังแดดครับ
วังแดดนะครับวันนี้มากันทีมงานใหญ่เอาส่งเงินให้กันแล้วนี่นะจบนี่ ต
ขาพาซื้อกันเนี่ย
ลิ่งซัน ในกั้งวังแดด ผู้ใหญ่โลดนะ มากันครบเครื่อง ทีมงานบ้านด่านล้านหอย จะนำเสนอวัวชุดไหนบ้างครับ
อันนี้ขายแล้วครับ
ครับ มาชมกัน ป้วนเปี้ยนอยู่นี่
ครับ
กี่ตัว
17 ตัวครับ
ราคา
26,500ครับ
โอ้โห 26,500 ในสายตากิ๊กคิดว่ามันแพงขึ้นหรือมันเท่าเดิมหรือมันถูกลง
ตรงรอยก็แพงครับ ถ้าไม่ตรงรอยก็ถูก
แบบนั้นนะมาแล้วต้องได้ขาย
ครับมาแล้วต้องได้ขาย
นะ ถ้ามาตรงรอยก็ขายได้
ครับ
เร่งได้
เร่งได้
เร่งได้ไหมถ้าตรงรอยเขาที่เขาต้องการนะ
ใช่ครับ
แบบนี้ฟันแท้เกซี่นะกิ๊ก
2 4ก็มี 6ก็มีครับ
ครับผม ครับผม ราคาชุดนี้ 26,500 นะ17 ตัวยกไปเลย ง่ายๆสบายๆ
อ้าวหัวออก
เอาออกมาไงก้าวหลายเสือ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าออกมาโชว์เขา
งัวออกครับงัวออก
ประตูก็ไม่ปิด
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยลุกไป เฮ้ย
เหมือนฮึดกันว่า
เฮ้ย
นะหลายเสือด้วยนะ 26,500 นะชุดนี้นี่ ชมกันสมาชิกชมกัน ไปขุนครับไปขุน แม่ สดสมบูรณ์ทุกตัวเนาะแข็งแรง
ครับ แข็งแรง
อ้วนดีด้วย อ้วนดีด้วยนั้นเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับ เป็นงัว ไล่ทุ่งหรือไง
ไล่ทุ่งครับ
โอ้โหฝูงเดียวกันเหรอ
คนละฝูงครับแยกกันมา
อ๋อแต่มารวมกันมาเป็นเข้าชุดเดียวกัน มาต่อมาตัวไหน
ตัวนี้ยังไม่ได้ขายครับ
ตัวนี้หนึ่งตัวเท่าไหร่
ร้อง 21,500
ครับผมต่อรองได้
ครับ
มีคนมาให้ราคายัง
เขาให้ 20,000 ครับ
<coughs> ยังอีก 1,500
ครับ
ยังไม่ตรงมาตัวนี้ เล่
เล่
<laughs> เล่มันตัวนี้เท่าไหร่
3 ตัวครับ
ครับ
ร้องตัวละ 36,500
ฟันแท้กี่ซี่นะกิ๊ก
ครบก็มีครับ
36,500 นะ3ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวละ 36,500 ครับมาต่อรองกันของในกิ๊กนะครับ เฮ้ยแก่ดีนะ รอยนี้มีคนซื้อไหมเนี่ยรอย30,000 ไป
ไม่มีครับ
ไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีใครถามเลยครับ
ครับผมไปต่อ
คู่นี้
เอาดูของในก้างนี้ในก้างไปแล้วเนี่ย จะจูงไปส่งอ่ะเท่าไหร่ 32,000 หัวติดเนื้อนะครับหัวสวย หัวค่อนข้างจะอ้วนติดเนื้อดี ไป คู่นี้
คู่นี้ ลองไว้49,000ครับ
ตัวละ 24,500
ครับ
มีคนต่อไหมแบบนี้
มีบางต่อครับ
เขาให้เท่าไหร่
45,000
อ๋อใกล้เคียง
ครับ
เกี่ยงกันตัวละ 2,000 แก ครับผมพันแท้กี่ซี่ในกิ๊ก
สองซี่ครับ
ครับผมมาดูชุดข้างในนี้ ชุดนี้เป็นไง
อันนี้ห้องกั้งครับ
ไปยังขายยัง
ยังครับ
ราคา
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้โหในกลางก็เดินไปเสร็จแล้วเนาะ นี่นะนี่ก็ไม่รู้ราคาข้างหลังอะก็ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
แล้วชุดเนี้ย
ชุดนี้ ตัวละ2ขายแล้วครับ
ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ลาวเนี่ย
ครับ
ใครซื้อไป
ลุงปิ่นครับ
อ๋อเท่าไหร่
24,000ครับ
นี่นะครับ1 2 3 4 5 6ตัวนี่นะ
7 ตัว
7ตัว 24,000นะแบบนี้ไปแล้วครับพี่น้อง
ครับ อ้วนๆเนื้อ
เนื้อเยอะดีครับพี่แบบนี้ ครับแบบนี้ไปสุพรรณบุรีครับ 24,000มีแบบไหนครับ
ครับ มี
ไปฝั่งนู้นมีไหมรู้ไหม ตัวขาวหูยาวนี่เท่าไหร่
หมื่นกว่าครับ
ฮะ
หมื่นกว่า
ทำไมหมื่นกว่าหมื่นเท่าไหร่
15,500
นี่ 15,500นะครับหูยาวยาว นี่แล้วชาเลเล่ตัวนี้ล่ะ
30,000 กว่าครับ
ร้อง
32,500ยังไม่ได้ขาย
นี่ ยังไม่ขายนะลำๆนี้นะ 32,500นี่ครับ
ครับ
มาไหนอีกครับ ชุดนี้ล่ะ
ชุดนี้ตัวละ30,000เศษครับ
ไปยัง
ยังครับ
อ๋อราคาร้องอยู่นะ
ตัวลายไม่ใช่
ตัวลายไม่เกี่ยวครับ
ของเขามาฝากไว้ครับ
ครับผมพวกนี้30,000กว่า มา
นี่ของพี่ยงครับ
คุยกับนายยงเลย
ครับ
มา
อันนั้นแหละ
เน็บหน่อย
มันที่ลันจึงไม่อยู่วัดจะมีเห่าเลย
เน็บหน่อยครับเน็บหน่อย
เขาทำไงก็ทำตาม
ของนายยงมีมากี่ตัว
เจ็ดตัวโก
ครับอายุวัว
อายุดีครับ
ครับ
ตัวละ22,500
22,500มีคนต่อยัง
22 เขาจะเอาสองตัว
คัดเอาสองตัวด้วยเขาเอาแบบไหนที่เขาจะเอาอะ
สองตัวให้ตัว นู่นตัวดำกับไอ้ตัวเนี้ย
เอาตัวไหน
เนี่ย
บามันเหรอ
ครับประมาณ
หน้าไทยเขาไม่เอา
หน้าไทยไม่เอา
เขาจะเอาตัวนี้เหรอหรือตัวนี้
เออตัวดำกับตัวแดงนี่แหละ
ตัวดำนี่นะ
ครับ
กับไอ้ตัวแดงตามหลังมานี่
ครับ
กับไอ้แดงนี่ เขาจะเอาสองตัวครับไอ้พวกไทยๆนี่ยังไม่มีใครเอานะ
ครับ
เนี่ยมาต่อรองกัน 22,500
บัง ว่าไงล่ะสองตัวบังนะ
เอาถามเรียกบังแล้ว สองตัวเอาเท่าไหร่
เจ้า 46,000
เขาให้เท่าไหร่
44,000
อ๋อใกล้เคียงนะ
500
ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะเอา
ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
มาถ้าสนใจเล็กๆหน้าไทยๆเนี่ยโทรหานายงเลยเบอร์โทร
ครับ 087 197 5185
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
มาของลองแอลนะครับ
ครับ
มาจากร้านหอยมากี่ตัวนะอา
7
ขายได้กี่ตัว
หมดแล้ว
โอ้โห ตรงรอยตรงรอยได้ขายบอกเลย
งวมตรงรอย
ตรงรอยได้ขายมามีตัวไหนบ้าง บอกให้เป็นตัวอย่างกับทางบ้านหน่อย
อั นนี้ 4แล้วอันนู้น3ที่มัดอยู่ลาวอ่ะ
ครับ
ครับ
ตัวนี้ราคา เท่าไหร่อะ
28,000 ครับ
นี่28นะ
ครับ
แล้ว3ตัวนี้
ตัว24
24,000 ครับ
นี่24,000ไปแล้วเนาะ
ครับผม
ขายไปแล้วนะครับนี่ ขายให้ใคร
ขายให้บางตินครับ
อ๋อลุงตินนะ
บางตินครับ
สระกระโจมสุพรรณบุรีครับนี่24,000ครับ พี่น้อง
แล้วตัวในนี่อีกตัวนะ
ครับ ราคาวันนี้เป็นไงอะ
ดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้น ขายได้ดีขึ้น
นิดนึงครับ
ครับ
ความต้องการ ตรงกัน
ตรงกัน
มาตรงกันก็ได้ขาย
ครับ
ถ้าไม่ตรงกันเราก็ต้อง ลงราคา
ทำใจ
เราก็ต้องลงราคาใช่ไหม
ต้องลงราคาลงมา
อันนี้มาตรงรอยเนาะ
ตรงรอย
ครับอ่ะคู่
นู่นอีกตัว
เหลืออีกหนึ่งตัวตัวนี้เท่าไหร่
วันนี้เนื้อไปเวียดครับ
เวียดนามเท่าไหร่ครับแบบนี้
30,500 ครับ
30,500
ครับผม
นี่นะครับ30,000 กับ 500 บาทเวียดนามซื้อ
อ้วนตันเต็กครับ
ใครซื้อวะลุงเบิ้มเหรอ
ลุงเบิ้มครับ
อ๋อ อ้วนจริงครับ30,000 กับ 500 บาทครับ เอาแล้วคู่นี้
พรุ่งนี้ขายไปตัวละ 26,500 ครับ
26,500ครับคู่นี้นะครับคู่นี้26,500ไปแล้วไปไหนครับ
ไปบางตีนแล้วลุงตีนครับ
ลุงตินเหมือนกันนะ วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะ
ครับ
แล้วอาไปหางัวมาจากแถวไหน
แถวตามบ้านนะฮะแถวสุโขทัยอ่ะ
ลันหอยครับ
แล้วราคางัวตามบ้านเป็นไงตอนนี้ มันขึ้นหรือมันลงหรือมันทรงตัว
มันก็ยังทรงตัวอยู่ ราคามันยังต่ำลงอยู่
ครับ
แต่ทีนี้ก็เอามาขายมันถ้าอย่างเอาตรงรอยมันก็ขายได้เนาะ
ใช่ และอย่างเราเอามาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมมีครับ
มีค่าใช้จ่าย
คืองัวขึ้นรถปุ๊บมันก็มีค่ารถละ
มีค่ารถ
พวกค่ารถค่าลาอะไรมากันอีก
ใช่ใช่
ถ้ามาตรงร้อยได้ขายเพราะได้ชื่นใจนะ ชื่นใจ
ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับลุงแอวนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่สุชาตินะมากี่ตัวนะวันนี้
ตัว ตัวละ19,500ขายไปครับ
ครับ สองตัวเนาะ
ครับผม
มาแล้ว
ครับ
ตรงรอย
ครับ
ได้ขายเลย
ครับ ดูไอ้เนี่ยปั๊ม
ปั๊มตาแล้วนี่
เข้าไปตัวเคครับ ตัวเค
ตัวเคครับดู
ครับ
ตัวเคนี่เป็นของเฮียเหล็กนะไล่มา
ครับ ครับ
ฟันแท้กี่ซี่พี่
สี่ไอ้ตัวนู้นสีตัวนี้สองครับ
เขาเรียกสายพันธุ์อะไรแบบนี้
บะมั่นก็ไทยใหญ่
เนาะบะมันผสมไทย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นไทยใหญ่สายพัฒนา
ตัว นู้นขาดทุนน้อย ตัวนี้ขาดทุนเยอะน้อย
<laughs> บอก
ก็ต้องงั้น
แม่งัวขาดทุนนี่บอกง่ายเนาะพูดง่ายเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีกำไรไม่บอก
<laughs> เขาถ้าคนเจ้าของเห็นเนี่ยก็คงจะแม่นจริงๆขาดทุน
19,500
ค่ะ
ทำไมถึงขายขาดทุนแล้วพี่เป็นไงถึงขาดทุน
ก็หัวมันไม่ดีอะก็มันราคาไม่มีคนซื้อก็ขายมันไปงั้นนะ
อ๋อ
มีขัดมั่งเงี้ย
ครับ
หัวมีได้มีขัด
แล้วที่เอามา2 ตัวเนี่ยมีคนถามซื้อกี่คนกี่เจ้า
มันแพง ไม่มีสองเจ้าครับสองเจ้าสามเจ้าเหมือนกันแหละ
ครับ ครับ
ครับแต่มันไม่ได้ลอยเขาไม่น้อย
อ๋อ
เขาจะเอาลอยโตก็นี่ครับ 22 23
จะเอาตัวคนนี้ ครับ
ครับครับ
แต่นี่มัน 19,500
ครับผม
ตัวโตเท่า22 23ไหม
ครับเขานะ
เท่ากัน
ไงเราอยากขายอะ เอาไว้ก็ไม่ได้ขายอะ
เพราะอะไรถึงไม่ได้ขายแล้วพี่มันเป็นไง
เอาไว้บ้านก็ไม่ได้ขายเขาไม่ได้เข้าไปดูครับ
อ๋อ เจอ๋อจริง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 เนาะอาชีพพ่อค้าต้องมาตลาดนะ
วันนี้ต้องขาย ค่ะ
ต้องมาตลาดมาอย่างนี้นะครับนี่ มาแล้วก็มันก็มีค่าใช้จ่ายอย่างว่าแหละ
ค่ะ
เราซื้อไว้กี่ตัวที่บ้าน
หลายตัวอยู่ครับ
ทยอยเอามา
ไม่ได้เอามาขายครับ ต่อยแป้งมั่งครับ
ครับผม
ครับ
และนี้2ตัวเรียบร้อยแล้วนัดหน้าว่ากันใหม่
ครับ วันนี้แหละครับวันนี้แหละขึ้นวันนี้เลย
นัด ขึ้นวันนี้เลยไปเลยครับ
รอรถครับครับ
19,500
ครับผม 39,000
2 อ๋อ2ตัว 39,000โอเคของพี่สุชาตินะครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับตัวนี้ของน้องกรมาจากเมืองตากนะครับตัวนี้
ครับ
32,000 โอ้โห คอกว่างเหรอ อ๋อไปปล่อยไล่ไปก่อนนะ ครับวัวอ้วนยังไม่ได้จับนะเอานี้ไปกล่อมไปก่อนไปล้างพื้นท้องไปกิน หญ้ากันก่อน 32,000 ครับฟันแท้กี่ซี่อะ6ครับฟัน6ครับ ชาโลเล่นี้ 26,500 นะ ชาโลเล่ 26,500 คู่หน้าเท่าไหร่ก่อน คู่หน้าเท่าไหร่ ตัวนู้น 25,000 ตัวนี้ 26,500 ครับแล้วราคาวัวนัดนี้เป็นไง ถามก่อนทำท่าขึ้นนะ ท่าขึ้นมาบ้างครับผม วัวอ้วนไม่ขึ้นเหมือนเดิมครับ <laughs> ขยับลงครับวัวอ้วนขยับลงนะนี่ฟังจากปากน้องกรเมืองตากครับ ขุนเองส่งขายเองครับผมอันนี้ เขามาเก็บไปก่อนนี่เห็นว่าจังหวะราคามันได้เลยมาเก็บไปครับ4ตัววันนี้ มาพบกับนายออยนะครับนายออยบนสวนวันนี้มากี่ตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มา25ตัวครับ
ขายได้กี่ตัวครับ
ขายได้24ครับ
โอ้โห24ตัวเลย
ครับ
นะทำไมถึงขายได้ตั้ง24ครับ
มันเจอรอยเขาครับ
อ๋อ
ครับ คนมาซื้อหลายรอยครับนัดนี้
ครับ ร้อยไหน
ขายได้ตั้งแต่10,000กว่าจน20,000กว่าครับ
ที่ขายได้ ครับผม
ครับ
ใน24ตัวนี้ เอามาชุดนี้
ชุดนี้12ตัวครับ
ยกเลยเนาะ1โหลนะ
ครับผม
ยกเลยนะชุดนี้นะ
ครับ ครับ
โอ้โห ไปไหนครับชุดนี้
สวยครับโก พิชาติครับสุพรรณครับ
สุพรรณบุรี
ครับ
ราคา
26,500ครับ
นี่นะแบบนี้ 26,500 ครับพี่น้องครับ
12ตัวครับ
ครับผม12ตัว
ครับ
1โหล 26,500 ปั๊มตาแล้ว
ครับ
รอขึ้น จะขึ้นมาไหนพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้เช้าครับพิชาติบอกพรุ่งนี้เช้าครับ
พรุ่งนี้เช้าครับผม มาแล้วก็
คู่นี้ไปเฮียเหล็กครับ
เฮียเหล็กสุพรรณบุรีเหมือนกันคู่นี้เท่าไหร่
ครับ 36,000ครับ
ตัวละ 18,000
ครับผม
เป็นชุดเดียวกันอีก 20,000 กว่าใช่ไหมหรือคนละชุด
ชุดเดียวกับไอ้ที่ขึ้นรถไปเมื่อกี้ครับ
อ๋อไปแล้วมีไปแล้วก็มีนะ
ที่ขึ้นรถไปเมื่อกี้8ตัวครับผม
ชุดนี้ 18,000 ครับตัวละ 18,000 นะครับที่เห็นอยู่หน้า
ครับ ครับ
แล้วก็1ตัว
1ตัวนี่ครับ
1ตัวนี้ที่ขายไม่ได้มันเป็นเพราะอะไร
มันเก่งรถครับโก
อ๋อขึ้นรถมาแล้วมันเก่ง
<coughs> ครับ
เกิดอาการเก่งหงิกไหมไม่หงิก
เก่ง หงิกครับ
ขาหงิกนะ
<laughs> ขาหงิกครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รักษาเดี๋ยวก็หาย
ยืนได้ครับโกมันเมื่อกี้เข้าไปมันยังขับวิ่งชนอยู่เลยครับ
ยืนได้ ครับผมนี่ครับ
แต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีแรงครับ
มัน หงิกระหว่างเดินทางเนาะใช่ไหม
ใช่ครับมันเก่งรถครับ
นี่ประมาณนี้นะครับ1ตัวนี้อยู่ในชุดไหน
อยู่ในชุด 20,000 ต้นครับ
อ๋อ ถ้ามันไม่เป็นอะไรมันก็ได้ไปกับเขา
ถ้า โอ้ไปแน่นอนโตครับโกตัวเนี้ย ครับ
ครับผม
เชื้อดีครับ
แล้วไปซื้องัวตามบ้านใช่ไหม
ครับ
ราคาเป็นยังไงขึ้นหรือลง
ราคามันก็ลงสุดแล้วครับโก อยู่แค่นี้แล้วครับมันก็คงไม่ลงไปกว่านี้แล้วครับ
ครับ ไม่ลงแล้ว ครับ
ลงกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วครับโก
แล้วมันจะขึ้นไหม
โอ้มันผมอยากให้มันขึ้นครับโก
<laughs> แล้วนั้นนี่ราคาวัวเป็นยังไงขึ้นหรือลง
ก็ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับ
อ๋อ
มาตรฐานครับโก
มาตรฐานอยู่นะยังไม่ขึ้นนะยังไม่ไปไหน
มาตรฐานครับ ไม่ไปไหนครับ
ถ้าขืนคุณร้องราคาสูงๆเป็นยังไง
ก็ไม่ได้ต่อกันครับ
ก็ไม่ได้ต่อก็ไม่ได้ซื้อขาย
ครับ
คุณต้องลองใกล้ๆแบบใกล้เคียงประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับก็ยังซื้อขายกันได้คล่องตัวกันอยู่บ้าง
ครับ
ครับผมถ้าตรงรอยได้ขายแน่
ได้ขายครับ
ครับผม
ถ้าขายร้องมากเขาก็ไม่ต่อครับ
นี่แหละครับเนี่ยของ
มันต้องลง น้อยๆครับร้องให้มันดูดหูครับโกวัวเนี่ย
ครับ <laughs> นี่เราให้ดูถู
ครับถ้าเราร้องใกล้ๆลงน้อยๆมันน่าซื้อนี่เขาต่อครับ
นะ ครับผม
ถ้าร้องเยอะร้องสาด <laughs> ร้องส่งนี่แม่เขาไม่ต่อ
ลองเผื่อฟุกเอาฟุกอะไรเงี้ยไม่ได้แน่
โอ้ ไม่ได้ครับโกไม่ได้ครับ
ครับเพราะเดี๋ยวนี้คนซื้อเขาก็รู้ทัน
เขาก็มีลูกตาครับโก
นะตามตลาด เขาก็ <laughs> ไม่เหมือนเราไปซื้อในบ้านเนาะซื้อในตลาดเนาะ
<laughs> โอ้ไม่เหมือนครับ
ซื้อในบ้านเป็นไง
ในบ้านนี่เขาร้องเท่าไหร่เขาก็ร้องได้ครับโก
ครับ
นี่มันยืนได้มันกินหงิกแบบนี้ครับโกนี่
เนี่ยยืนได้แล้วเอา
มันยืนได้แล้วครับ
โอ้งิกสองข้างเลยว่ะขาหลังอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันหายครับผมเคยเจอครับ
ใช่ใช่หาย นี่ครับหงิกครับเกิดจากการเกร็งนะครับ
ครับ
เกร็งขาหลังสองข้างเลย
เดี๋ยวมันเบาครับโกเนี่ยเมื่อวานยืนไม่ได้เลย
เดี๋ยวก็หายครับซ้ำยาบ่อยๆ
วันนี้ยืนได้แล้วครับ
ครับผมนี่นะอุบัติที่ไม่อยากให้มีใครให้เกิดขึ้นก็อย่างนี้นะครับเนี่ยเรา
ครับ
ดูแลกันไปครับ
ครับ
นี่ครับ นายออยถ้าสนใจอยากจะซื้องัวกับนายออยหรืออยากจะขายงัวให้นายออย
ครับ
นายออยไปหางัวแถวไหน
บ้านกงศรีสำโรงทุ่งเสลี่ยม แล้วก็ในอำเภอเมืองอีกครับโก
โอเค
หลานหอยด้วยครับ
ครับผมนะเริ่มไปหลายพื้นที่แล้วเบอร์โทรนายออยครับ
ครับ 0881556350 ครับ
โอเคครับผมจะซื้อจะขายโทรหานายออยได้เลยเนาะ
ครับ ได้ครับโก
พร้อมวิ่งไปหาท่านที่บ้าน
ครับ ครับผม
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ชุดนี้ 26,500 ครับปิดการขายแล้วของทีมงานม่วง20ตัวครับ ลูกค้าประจำนะไปขุนเองแล้วก็ไปเชือดเอง จะรอนายอามแล้ว ปั๊มตรากันครับพร้อมเตรียมตัวจะขึ้นรถครับ พันแท้2ซี่โดยประมาณนะพี่น้องนะ รวมๆกันไป รวมๆราคากันไปชุดนี้ อ้าวมันสู้อาร์มสู้อาร์ม <laughs> ใจเย็น นะครับแก่ๆนะครับ <coughs> มาแล้วก็ชาโลเล่ตัวเท่าไหร่อาร์ต5ตัวเนาะ5ตัวใช่ไหม เดี๋ยวดูชาโลเล่ครับ5ตัวครับตัวละ 29,000 ครับ นี่ครับ ในอาร์มก็ปั๊มตาไปแล้วก็ฟังนายมะพร้าวไปนะครับ TikTok นายมะพร้าวเนาะ วันนี้สนามหยีในครับใช่ไหม สนามหยีในนะ นี่นะตัวละ 29,000 ครับ แก่แก่ครับพี่เขาดีทั้งนั้น นี่เหมือนตัว <laughs> อะไรวะ เหมือนจามารีเลยตัวนี้ ครับ 29,000 ครับชาโลเล่ครับ โอเค ปิดการขายครับทีมงานม่วง25ตัวนะ บามัน 26,500 ชาโลเล่ 29,000 ยาวไปห้าวจัด